สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง ของเรานะครับที่ บ้านน้ำซับจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้เป็น กำลังจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ รุ่นนี้ ขยายอีกสักเดือนหนึ่งก็เริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว อันนี้เราเลี้ยงมาประมาณ2 เดือนแล้วครับ ก็ให้อาหารก็จะเป็นอาหารปลาดุกครับเม็ดใหญ่เลย มันจะได้เต็มที่ ก็กินเก่งครับกินเก่ง
หอยเชอรี่สีทอง
เคยเอาผักตบชวาใส่เต็มบ่อเนี่ยครับ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรสักต้น เธอกินหมดเลย ตัวนี้เป็นรุ่น บ่อนี้เป็นรุ่นไซส์พ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
นี่ไซส์พ่อแม่พันธุ์
ซึ่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็จะ ตัวโตแล้ว นะครับ เริ่มไข่แล้ว
ไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับ
อันนี้เราเลี้ยงน้ำใสนะ ระบบน้ำใส ใช้เป็นระบบท่อน้ำวนนะครับ ใช้ปั๊มดูดขึ้นมาแล้วก็วนกลับไป
ไข่ สวยๆใหญ่ๆเลยไข่
เนี่ยครับไข่ เบ้อเร่อเลย ช่วงนี้ฝนตกต้องระวัง หอยนิดนึงครับ แอบหนีเที่ยวบ่อยครับ ช่วงนี้ ต้องคอยตามเก็บหล่อนขึ้นมา ไว้ประจำ นี่แหละครับ สภาพบ่อก็ขนาดประมาณ1 เมตรคูณ2 เมตร ขยับมาอีกนิดนึง อันนี้เป็น
นี่ก็จะเป็น
จอก เขียวญี่ปุ่นนะครับ
จอก
จอกเขียวญี่ปุ่นนี่ก็จะ
เขียวญี่ปุ่นนะครับ
ไม่โดนแดดมันก็จะออกเขียวๆนะครับ
สวยมาก
อันนี้ก็จะโดนถ้ามีแสงมากแล้วก็โตขึ้นมาเต็มที่มันก็จะ เป็น สีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกเป็น สาหร่าย
สาหร่ายหางกระรอกครับ
ฉัตรนะครับ เราก็จะเลี้ยงไม้น้ำไว้ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ติดต่อได้เลย พร้อมจำหน่ายนะครับ
สาหร่ายหางกระรอกลายย่างพองลมนะครับ
ทั้งสาหร่ายฉัตร หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็ จอกญี่ปุ่นครับ